ฮัลโหลอีแม่ เออหัวจะมาหอดเนี่ย
อยู่แถวใดแหละรอบเนี่ย
ULA
โอ้ย101ปีโอ้ยดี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 ประเด็กแซ่บด้วยล่ะ
ฮะ อีหยังปลาแดก อีหยังฮัม
อายุ101ประมาณตี
โอ้ยบ่ได้ ULA 101ปั่นเฮาเนี่ยแหม
อ้าว
ULA ลอสแอนเจลิส อเมริกาแหมหัวจะบินมาหอดเพีย บ้านเจ้าเท่าไหร่แล้วจะโมงแล้ว
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง อยู่นี่10 โมงลอสแองเจลิส เออ LA ของแท้อันนั้น101เอิ้น LA นั่นมันเป็น AKA ธรรมดาทั่วไปเขาเอิ้นซื่อๆ มากับ JBL บริษัทมหาจักรกับแม่ที่มันขาย JBL ลำโพงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างน่ะที่เจ้าใส่อยู่บ้านนั่นน่ะ
แม่รู้จักลำโพงมั้ยเนี่ย
รู้จักแม่ฟังอยู่แม่บลูทูธเป็นนะเออ เขาพามาไป Las Vegas ไปงาน JBL Fest 2018 ปาร์ตี้กับเซเลบของพูน่ะ ambassador มีหยังพิทบู
หมาสิ
บ่แม่นหมาบ่แม่นหมาพิทบูคนนักร้องนะที่หัวโล้นๆที่มันร้องเพลงว่าโอ้โหโหโหเทลลูมเทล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 ลูม
เทลรูมอะไรของมึงวะ
แม่กูรู้จัก อุ้ยนั่นแหละอีแม่พูดแล้วกลับอีก10 มื้อพุ่นเที่ยวอยู่
เดินทางปลอดภัยลูก
โอเค LA ว่าแม่น101นะลอสแองเจลิสโอเคโอเคแค่นี้แหละแม่เราสิวิดีโอคอลหาเด้อ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นวอลต์ดิสนีย์นะคะที่ฉายหนังของวอลต์ดิสนีย์ก่อนใครเลย มาร์กอะไรอ่ะ แต่ไม่น่าใช่มาร์คซักเกอร์เบิร์กอะ
ก็เบิก
เยอะแยะมากมายพื้น โอ้ย นี่อะไรเดี๋ยไรอัน นี่แอร์บ๊อบโทมัส เฮ้ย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 มีชื่อฉันอยู่บนนี้ด้วย ชิบหายแล้วชิบหายแสดงว่าทางฮอลลีวูดเขาต้องดู YouTube สอดอสไตล์แน่เลยดูดิ มีปากบนชื่อ บี
อะไร
ไม่ตกใจเหรอ
ไม่ตกใจนี่บีจ้างเขาเนี่ย นี่ บีจ้างเขานี่
มึงก็เล่นกับกูน้อยเป็นเนียนโอ้โหอุตส่าห์ทำคลิปมาโอ้โหดูดิ ทุกคนดู นี่
รับรางวัลมาแล้ว
ตั้งเลยนี่เห็นปะ
เจ๊
เฮ้ยมันต้องออสการ์แล้ว เออฉะนั้นทุกคนอย่าลืม subscribe นะกดไลค์กดไลค์รัวๆเลยอันเนี้ยกดไลค์ในความกล้าของพี่เนี่ย <laughs> โอเค
แล้วดูดิฝรั่งก็ยืนมุงเพียบเลยอะแบบว่ามึงทำอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ตามนี้ ไม่เป็นไร This is my channel YouTube สอดอสไตล์ เกิน
เห็นไอ้ก้อนขาวๆไหม
เออนั่นแหละอีฮอลลีวูด
มันมองไม่เห็นคำว่าฮอลลีวูดเว้ย
โอ้ยเห็นแล้ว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 
เฮ้ยเอ้ยนิ่งๆดินิ่งๆดิเอ้ย
โอ้ ย นี่ไงฮอลลีวูด
คือมันอยู่ไกลมากเว้ย เราก็เลยต้องใช้วิธีซูมอย่างเงี้ยเอา
ถูกต้อง นี่แหละ
จะได้พาทุกคนมาเห็นไง เดี๋ยวกลัวว่าพอมาถึงแล้วลอสแองเจลิสแล้วจะไม่ได้พาทุกคนมาเห็นไอ้ป้ายฮอลลีวูดอันนี้
ใช่ เออ
นี่ก็ได้เห็นแล้วนะ
เออ
เห็นแบบไกลๆ
จุด point หลักของเราเลยคือ Las Vegas ซึ่งเราจะไป Las Vegas ต่อไปนี้แหละ ตามนั้นนะ โอเค ไปกัน Hi good morning เมื่อคืนคือ jet lag กัน lag มาก เป็นการ jet lag ครั้งแรกในชีวิตที่เข้าใจแล้วว่ามันทรมานที่สุด นอนกรนด้วย ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็สลบเลยจนถึงตื่น 7 โมงเช้าคือแบบเป็นอาการแบบหลับสนิท คือมันรู้สึกดีมากเลยพอหลับสนิทแล้วมันตื่นมา แล้วมันมาเจออากาศเย็นๆ อาหารเช้าดีๆ หุยฟ้าโคตรสวยเลยอ่ะ นี่ เมื่อกี้ได้เล่นไพ่ได้ใช่ป่ะ
ได้แม่งตัวจริง ได้แม่งตัวจริง เมื่อคืนกดรูเล็ตแบบโง่ๆ ไม่ใช่รูเล็ตกดอะไรเครื่องสล็อต
สล็อตสล็อต
หยอดตังไปแบบปุ๊บ อ้าวแจ็คพอตเลยได้เลย เมื่อกี้ก็ได้อีก
อืม
โอเค very good โอเค very good นี่มันเสาแบบยิงใหญ่เจ๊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 
ใช่ ใช่ มึงอ่ะ พูดไป
ไม่ยิงสไปเดอร์แมน
มันไม่ใช่ไทม์สแควร์หมายถึงว่ามันเมืองเหมือนที่เซียเทิลนี่มันมีคนอ้วน
ไปเถอะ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 อ้วกอ้วก
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปจับอ้วก
อ้วกอ้วกมันมี
ใจ อันนี้ที่พี่ชวนเคเมื่อวานป่ะ
เฮ้ย
ไม่ดีไม่ดีเลยนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาดิอย่าโยนอย่างนี้ดิ
มันคืออะไรอ่ะพี่
มีเครู้อยู่คนเดียวอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่บอยเขาชวนเคเมื่อคืนอ่ะเคบอกไม่ไปจะพักจะนอนจะนอน
แล้วบอก
The Darling Totally
ก็
totally nude
Nude ไอ้
เนี่ยเขาชวนเค
ไว้
อะไร
มีหน้าล่ะได้ถึงหลับสนิทมาก7 ชั่วโมงอ่ะ
กูวางยามึงเองแหละกูวางยามึงเองแหละนี่ไงเขาบอกแล้วเนี่ยมันคือเวกัสของจริงเว้ยไม่เคไปบ่อย
ไม่เคย
และเคก็ชวนไป
ไม่มี
เคแบบเฮ้ยรู้คนแรกเลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ละ
เคบอกผมมีเด็กประจำด้วยพี่ผมมีเด็กประจำ
เฮ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากพูดนะหาว่าโดนว่าแต่พี่ส้มเนี่ยเป็นแกนนำเลยน้องเค
อะไร
อ้าว
ไลน์มาน้องเคเนี่ยมันมีใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะไปดูทำไม
พอดีแฟนพี่ไม่ได้มาพอดีพี่ก็เหงาอะไรอย่างนี้
เอาได้เหรอได้เหรอ
มาถึงเมืองอย่างเงี้ยเราต้องเข้าให้ถึงเว้ยได้เป็นคนที่
จริงๆมันต้องไปให้ถึง
ใช่ได้ว่าประเพณีวัฒนธรรมอ่ะมันเริ่มกว้างแล้วแหละแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอันไหนที่เราอยู่ในกรอบแต่ว่าเราไม่ต้องสุดขอบมากมันก็น่าจะไม่ผิดหรอกที่เราจะอยากรู้อยากเห็นในเมืองที่เขามันสามารถรู้ได้แต่ไม่ใช่ว่าไปอยากรู้อยากเห็นในเมืองที่ไม่สามารถรู้ได้อย่างเช่นแบบเมืองไทยบ้านเราซึ่งประเพณีบ้านเรามันไม่เหมาะ
เออ
มันไม่เหมาะสม
สมกับเรื่องพวกนี้ เข้าใจไหมคะเราก็อย่าเล่นแผลงๆอย่าไปเกรียนมาก
คือจะชวนส้มไปว่างั้น
ไป
ใช่
ไป ผู้ชายก็น่าจะ
<laughs>
ทำไมกล้องมีขนนะครับ ไอเนี้ยนะพี่มันเรื่องประวัติมันยาวตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะไปที่เท็กซัสใช่ไหมไปเอาขนมาแล้วเขาบอกว่าถ้าติดตรงเนี้ยมันจะมีคนดูเยอะ มันเป็นโชว์อะ
เฮ้ย
เชื่อเชื่อเลยเหรอไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยหวีเราต้องเอาขนมาติดกล้องเหมือนเคบ้างแล้ว
เชื่อเหรอครับ
ขนอะไร
ขนน่ะมาติดกล้องเรา
มันมีแต่คนถามใช่ไหม
เอาขนเขามาติดไหม
ว่า
เอาไหมล่ะ
มันติด
อ่ะ
ถอดมาเลยมา
เพื่อ
ดึงออกมา
ขนนั้นน่ะ
กันเสียงลมครับ เมื่อกี้ตกใจเลย
เนี่ยเรากำลังจ้องอยู่ว่าจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ย
เออเอาใช่เหรอเอา
อันนี้เราอยู่ร้านอะไรอะคะ
ร้านอาหารครับ
เออโอเคถุยไม่กินละมา
นี่เล่นอะไรให้ดูพี่ เห็นเหรียญนี้ป่ะ
ว่า เออเห็น
อยู่มือไหน
อยู่มือขวา
อยู่มือ มือขวา ตอนนี้อยู่มือไหน
เออ มือซ้าย
อยู่มือซ้ายใช่ไหม ดูดีๆ 1 2 3 ปล่อย
เฮ้ย
ดูหน้า ดูหน้า
เชี่ยพี่เคไปฝึกวิทยายุทธนี้มาจากไหน
เรื่องมันยาว จะฟังเหรอ
ฟัง
ตอนนั้นนะเคไปเท็กซัสใช่ไหม
อืม
คือ story
เอาอีกแล้วที่
ไปเอาขนม้าอีกแล้วเหรอ
มึงทุกที่ทุกที่มึงจากเท็กซัสทั้งนั้นเลย
ทุกที่มันจะเท็กซัสมาก นี่เคยทำคลิปปะเคยทำคลิปแบบเล่นมายากลปะ
ไม่เคย ไม่เคย
เฮ้ยที่แรก นี่กูเลยว่าวิวนี้ต้องวิวล้านวิว
ดูไว้ ดูไว้
เออ นี่
ได้รอบสุดท้ายนะ
ทุกคนนะทุกคนตั้งใจดู
พี่ดูดีๆนะครับ
อันนี้คือโหด
มากทุกคนตั้งใจดู
อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นพริกไทยจริงๆนะครับ เห็นไหม นี่นะ ผ้าธรรมดาเพิ่งหยิบมาจากซ่อมกับ ช้อนเมื่อกี้ ปิดไว้ หายไปแล้วครับ
ยังอยู่นี่แหมมันต้องมีทริคมันต้องมีทริคหลอกก่อน
ไหน
หลอกให้เราแบบตาย
ดูใหม่ 1 2 3
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอดูหน้าทุกคนหน่อยค่ะ react ทุกคนหน่อยค่ะ
ขออีก
รู้อ่ารู้
ทีนึง แต่ถ้าดูดีๆนะครับ สมมติว่าเคดีดนิ้วดูนะ
เฮ้ยพี่ เออ
เอาใหม่ปุ๊บติดกลับไปตรงนั้นละ
เอ้ย ไม่มันยกลุกเมื่อกี้ลุกเมื่อกี้
ไม่ลุกแล้วจะวางไงอ่ะ
เฮ้ย
เออจริงมันยังไม่ได้บินมาเลย
เฮ้ย
นี่คือลิซ่านี่คือลิซ่าของเค
เฮ้ย อีไว้มึงเป็นเมียเคแน่เลยมึงเป็นลิซ่า
นี่คือลิซ่า นี่คือลิซ่าของเคพี่ด้วย
มันคือตัวชงแน่เลย
ทำได้ไงวะ
เห็นไหม นี่เป็นโชว์
ถ้าอยากรู้นะครับ เฉลยอยู่ที่ไหนนะครับ
เออ
มาที่ช่องเขีย
งา อ่ะเขาพูดขนาดนี้พวกแกก็ต้องไป
เออ
ก็ต้อง
เออ
มันก็ต้องช่วยๆกันบ้านเคบ้านพี่เข้าใจป่ะบ้าน
ไปนะคะ
เดี๋ยวตาม
ไปค่ะ
ส้มเออเห็นป่ะ
เออไป
เดี๋ยวตามไปดูเฉลยในคลิปของเคเดี๋ยว
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าเคไม่ทำเฉลยขึ้นมา
เคจะทำเฉลยให้ดู
อ่ะบ้านเคมาบ้านพี่เออโอเคนะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Las Vegas ประเทศอเมริกานะคะนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาประเทศอเมริกาแล้วก็มากับ JBL ถ้าเกิดว่า JBL ไม่เชิญเราไปแล้วคงไม่มีโอกาสได้มาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวีซ่ามันทำยากมากขอทีหนึ่งนี่คือได้10 ปีเลยซึ่งตอนนี้คือแบบมัน exclusive มาก
โชคดีคือความโชคดีของเรา
ใช่แล้วคือ JBL นะจองโรงแรมเนี้ยคือเช่าโรงแรมเนี้ยทั้งหมดเลย
เหมาทั้งโรงแรมตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม SLS ที่ Las Vegas
ถูกต้องแล้วก็บีรู้ปะ เราจะได้ดูคอนเสิร์ตพิทบูแล้วก็แบบศิลปินต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีรถของ JBL พาเราไปปาร์ตี้โรงแรมต่างๆซึ่งไม่ใช่แค่โรงแรมนี้ get ปะแล้วคือมึงจะได้แบบล่อนอะร่อนอะร่อนอะ
ร่อนยังไงวะ
แล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูแล้วกันว่างานจะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนแล้วมีอะไรให้เราตื่นเต้นบ้างอย่าลืมรอกันเลย
ลิปมัน
อันนี้เป็นสติกเกอร์
อันนี้เป็นสติกเกอร์
อันนี้ลิฟต์มันไม่ใช่ลิฟต์เรานะครับ
ใช่
เอ้ยตึงโป๊ะตึงโป๊ะ น้องเคเล่นมุก
นี่
อ่า
นี่ ไม่โดนหรอกอันนี้คืออะไรอ่ะ
ใส่แว่นให้ดู
อ่ะ
อันนี้คือที่ใส่ลำโพงแน่เลย
อันนี้เป็นแว่น JBL Face นะครับ
อันนี้คือที่เขาแจกอยู่ข้างในแน่เลย อันนี้แจกฟรีอันนี้ลำโพงที่เราไปปาร์ตี้ตอนที่ไปทูมอร์โลแลนด์อ่ะอันนี้ดังดีมากเลย ปาร์ตี้จนแบบเต็นท์ข้างๆเต็นท์จากสเปนจากโคลอมเบียจากเม็กซิโกมาเต้นกับเราใช่แล้วคือแบบ
มารวมกันมาที่เต็นท์เรา
มาที่เต็นท์เราอ่ะเต็นท์คนไทยอ่ะคือแบบแม่ง cool ตัวเนี้ยเอาตั้งไว้ที่บ้านได้เลยนะคือมันดังมากเลยนะคือเวลาแบบเปิดเพลงปาร์ตี้ในบ้านกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
โหเขาบอกว่า
24 ชั่วโมง
แบตอยู่ได้24 ชั่วโมง นี่
กันน้ำด้วยเหรอ
อ่ะ
IPX waterproof
น่าจะแบบกันน้ำกระเด็นอะไรอย่างงี้แหละ
นี่เรากำลังจะนั่งลีมูซีนครั้งแรกนะคะที่ Las Vegas นี่พวกคนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวจะให้กล้องมาดูว่าข้างในเป็นยังไงนี่เป็นครั้งแรก จริงๆโอ้ โห นี่แต่ตรงนี้นั่งไม่ได้นะเป็นบาร์
อันนี้นั่งนี่
อ่ะโอ้โห นี่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ JBL Fest นะคะแล้วก็อยู่ในโซนอีกโซนหนึ่งนะคะที่เขาจัดไว้คือบอกเลยว่าโซนนี้เป็นโซนที่สนุกมากๆมีอะไรกันนั้นเข้าไปดูเลยค่ะ JBL Photo Booth
นี่เขาชอบอันเนี้ย เขาว่ามันเข้ากับเขามากกว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันดูธรรมดาหน่อยนึงนะมันเบาไหม
แต่มันเบามากใส่แบบเบาสบายเลยอะโอเคเอาอันนี้ดีกว่า
ชั่วโมงหนึ่งละ
เกิดอะไรขึ้น
หารถไม่เจอ
หารถไม่เจอ
มึงจะบ้าเปล่าชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6มึงนับเป็นยังไงกูนับบ้านกูนับ1 2 3 4 5 6อันนี้นะ1 2 3 4 5 6อยู่ตึกนี้ บ้าเปล่า
ถ้าตึกเนี้ยอันเนี้ยเรียกว่าชั้น6ถ้าไปฝั่งนู้นอันนั้นอะเรียกว่าชั้น4เย้เจอรถแล้วหลังจากที่เราผ่านไปประมาณแบบว่าเกือบชั่วโมงหนึ่งเดินตามหารถคือตอนเนี้ยรถแม่งเอามาจอดไว้บนสุดเลยแล้วก็คือตึกแต่ละตึกชั้นมันก็ไม่เท่ากันอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เราเจอรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่อนกัน
นี่ถึงแล้วนะคะคนที่จะรู้อ่ะคือจะรู้แค่แบบ Las Vegas มีแกรนด์แคนยอนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเนี่ยขับออกมาจากในเมืองประมาณแค่15 นาทีเองอ่ะถึงเลยแล้วแม่งก็โอเค
Red Rock Canyon นี่
คุ้มมากในการที่เราหลงทางแล้วงมกันมา
พาดูวิวรอบๆก่อน โอ้ย ท้องฟ้าก็สีฟ้ามากๆแล้วก็แบบตัดกับแบบก้อนหินที่เป็นสีแบบเทาๆแบบว่าน้ำแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะ
ใช่ คือมันเป็นอะไรที่
ไหนไหนโพสสักสองสามท่าดิ เอ้ยเนี่ย เออ ทำเป็นเล่นไป
นี่เราไม่เป็นไรเราพูดคุยกับน้องนนท์ดีกว่าเป็นคนปริมณฑลใช่ปะ
หมายถึงอะไรพี่
ก็เนี่ยชื่อนนท์ใช่ปะ
ครับ
พี่ชื่อน้ำนี่พี่สาวเขานะ
ลูกน้ำลูกน้
เนี่ยชื่อน้ำแล้วก็
แล้วทำไมไม่ชื่อลูกนนท์บ้างอะ
ำไม่รู้
ไม่แต่สองคนเนี้ยมีพี่คนแรกชื่อท่าน้องท่า
ถามพ่อแม่ผม
ทำไม
ท่าน้ำนนท์
ดูหน้าเจมส์ดูหน้าเจมส์
ดูหน้าเจมแบบว่ามึงเล่นอะไร
เฮ้ยพี่สาวผมขำพี่สาวผมขำพี่สาวผมขำ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชอบ
แต่เราว่าเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนง่ายที่สุดแล้วอะ
ขำง่ายขำง่าย
ตั้งแต่มุกเท็กซัสของเคแล้วน้องเขาแบบจริงจังมากเลยจริงป่ะเฮ้ยเอาขนมาติดบนหัวไม้เฮ้ยเอามาจากเท็กซัสแล้วก็มาจากอินเดียแดงเฮ้ยจริงป่ะเอามายังไงอะ
เรียกคนจางคนเขาหากันว่าใครฆ่าประเสริฐแต่ว่าถ้าโฮมสเตย์เนี่ยมันก็จะใครฆ่ามีนมีนตายเพราะใครใช่
ใครฆ่ามินอ๋ออีมินตาย ต้องไปหาอีกว่าใครฆ่ามิน
เราก็เป็นวิญญาณที่เข้ามาอยู่ในร่างชั่วคราวแล้วก็หา
ทุกวันนี้กูนอนไม่หลับไปเพราะอีใครฆ่าประเสริฐมาแล้วอีมินมาต่ออีกแค่นี้ไม่ต้องนอนแล้วเลยประเทศไทยตั้งกระทู้กันบนไฟเลยนะคะเรื่องใหม่ใช่ไหมเป็นพระเอกเลยใช่ไหม
โฮมสเตย์ครับใช่ครับเล่นกับเชอปาง
เล่นกับเชอปาง
ว้ายน้องเชอด้วยอ่ะฉันเป็นแฟนคลับน้องเชอ
อย่าลืมไปดูนะครับผม
นะเชอน่ารักปะเชอน่ารักปะ
น่ารักครับน่ารักน่ารักมาก
คือร้านนี้ได้ inspiration มาจากรายการเขา
รายการ Hell's Kitchen ของ Gordon Ramsay เองครับผม
แล้วเชฟอะไรพวกเนี้ย
เชฟก็จะเป็น อะไรนี้ไม่รู้อ่ะจะมี Red Team กับ Blue Team เขาก็จะแข่งกันแล้วก็ทุกอย่างก็จะรวดเร็วมากครับในรายการถ้าไปดูก็คือฟัง Gordon Ramsay ด่ากันฮามันมาก
บางอันที่เห็นเมนูแบบวู้ก็ราคาถ้าตกเป็นเงินไทยก็แบบ1,000 กว่าบาทต่อหนึ่งจานอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ถือว่าแพงนะ
แพงเหมือนกันเนาะ30 กว่าเหรียญเนี่ย
แต่ว่าตอนเรา push ลงไป bet ลงไปเราก็แบบ bet ทีละ
เราก็ไม่คิดอะไรนะ
ค่าอาหารค่าเสียหายของเราก็คือ 529 นะ แล้วทีเนี้ยคือแบบ tax อีก 40 ดอลลาร์ เสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมีค่าให้ทิปอีก 18%ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้ว
ประมาณ
88 ดอลลาร์เกือบ 3,000 ทิปเกือบ 3,000
โอ้โหเยอะมาก
Oh my god สรุปแล้วก็คือตกเท่าไหร่มัน total ที่จ่าย balance 600 กว่าๆยับ
ยับจริงว่ะ
ยับยับ
ว่าไงครับคุณส้ม
ยับจริงว่ะ
คุณส้มมาแล้ว
เราอยากคูณเป็นเงินไทยกันไหมคะว่ามื้อนี้เรากินกันไปเท่าไหร่อะค่ะ
88บวกเท่าไหร่
คูณเท่าไหร่นะ 33
บวกอีก40
สิไม่มันรวมไปแล้วตรงนี้
อ๋อโอเค
คูณ32
คูณ32 19,000
คือมื้อนี้ที่เรากินไปเกือบ20,000 บาท
นี่ไง คอนเทนต์ดูรวยไง กินอาหารมื้อละ20,000ไม่เป็นไรแต่ว่าเราตอนที่เราเล่นน่ะ ตอนที่เราเล่นเราก็ลงตาละเกือบ
ไม่เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้น มันคนละแบบ
แล้วตรงนี้อยู่ข้างหน้าห้างนี่เลยเห็นไหมอยู่
ซีซ่าพาเลท
อยู่หน้าซีซ่าพาเลท
ก็ที่เมื่อกี้เรากินข้าวที่ Hell's Kitchen ออกมาเสร็จปุ๊บก็เนี่ยอยู่หน้าซีซ่าพาเลท
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะ กินข้าวที่ Hell's Kitchen แล้วเดินมาตรงนี้ นี่ มีศาลพระพรหมคนไม่ค่อยจะรู้เว้ยว่ามีพระพรหมอยู่หน้านี้
นี่มันพระพรหมแบบไทยๆเลยนี่
พระพรหมไทยเลยแล้วเขาบอกว่าคนที่แบบนักเก่าจิ้งอ่ะต้องไหว้พระพรหมก่อนเข้าไปเล่นเพราะมันเป็นเคล็ดที่ดีมากแล้วเราไม่ได้มาตั้งแต่มาเราไม่ได้ไหว้เลยนะแต่เราก็ได้เคล็ดดีนะ
ใช่แต่ว่าที่เมื่อกี้พอดีเจอแฟนคลับที่เป็นทำงานอยู่ใน Hell's Kitchen เขาก็บอกว่าคนไทยอ่ะมาไหว้เยอะ
ไม่รู้ว่ามีเคล็ดมีอะไรดีๆก็แวะมาไหว้ที่พระพรหมที่นี่ก็ได้เราจะไหว้เหมือนกันนะคะ วันนี้แหละ
อะไรทำไม
รวย
ว้าวทำเป็นเล่นไป
Reporting live from the tallest building in Tokyo. Long way from hallways. It was so. Reach for the stars. And if you don't fall on top of your girl.
Las Vegas ทริปนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะไปเที่ยวกันทุกที่
ติดตามที่ช่องพี่สอดอสไตล์นะครับ ที่ Facebook YouTube Instagram Twitter มีอะไร follow ให้หมดทั้งพี่ไวทั้งพี่ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามของเคนะครับ ที่ KY นะครับ KAYAVINE นะครับผม
เรียกไลค์ให้พี่หน่อยเรียกไลค์ยังไงเรียก
เฮ้ยอ๋อ นี่นี่
จิ้น
บี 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 เราอยู่ outlet แล้วนะบี
Burning the bridge that keeps us.